ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันเก็บเด็กคนหนึ่งมาเลี้ยงจะเป็นไงไปดูกันเลย Let's go ทุกคนดูนี่ฉันคือโจรสลัดฮะวันนี้เพิ่งไปงานเลี้ยงเพื่อนมาไม่มีชุดคริสต์มาสเลยและพ่อก็เพิ่งซื้อมาให้สุดท้ายต้องใส่เสื้อนี้มาโดนเพื่อนล้อตาย เดี๋ยว ตัวอะไรเนี่ย ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะหนู โหเปื้อนขี้ดินหมดเลยขี้ดินขี้ทรายแล้วฉันจะเข้าไปได้ไงเนี่ย หนูมานี่มา เร็วไม่โอ้ยไม่ใช่คนไม่ใช่แมว หนูโอ้ยจนกว่าจะมา ค่ำพอดีละมั้ง พอดีว่าฉันน่ะแอบไปกินข้าวที่ร้านลุง ฉันไม่อุ้มนะเพราะว่าตัวเธอสกปรก ตอนแรกหนูว่าตัวอะไรที่ไหนได้คน ทำไมมาอยู่ตรงขี้ดินล่ะ หนูโดนทิ้ง โดนทิ้งอ๋อโดนทิ้ง อ๋อโอ้น่าสงสารจ้ามันนี่มาเข้าบ้านก่อน อ๋อเป็นไรเนี่ยเป็นไรทีเดียว มาอุ้มก็ได้ เพราะว่าเสื้อนี้มันเก่ามากแล้วมันก็มีฝุ่นติดด้วยฉันยอมอุ้มเธอก็ได้หืมกลิ่นเนื้อตัวอย่างเหม็นเลย ใครเอาไปทิ้งฆ่าตุยเลยเฮ้ยอ้าว กลับมาแล้วเหรอครับและนั่นตัวอะไร เด็กจะเด็กเด็กเนาะ อ๋อมีคนเอามาทิ้งอ่ะน่าสงสาร เอามาด้วยก็ได้นะน้องน่าสงสาร เราก็เลิกกินอะไรเหม็นน่ะกินขี้ดินขี้ทรายไงน้องไปคุกมา พาไปอาบน้ำก่อน ดีนะไม่โดนกระเป๋าฉันไม่งั้นกระเป๋าสุดน่ารักฉันเปื้อนแน่ๆฉันยิ่งซุปเป็นคนชอบสีม่วง อยู่นี่ก่อนนะ อยู่นี่อย่าต้องตามมา โอเค เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เปลี่ยนแป๊บหนึ่ง นี่ไง ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเสื้อนี้เลยแล้วเดี๋ยวต้องพาน้องอาบน้ำอีก โอ้โหดูผมดิ โอ้โหไม่ได้สระหลายวันแน่ๆเลยผมแข็งเฮ้ยมีเห่าเต็มเลยเราต้องสั่งนะจะเจ็บนิดหน่อยนะ เนื้อตัวสกปรกเลยผอมก็ผอมเดี๋ยวพากินข้าวมานี่ ล้างตัวก่อน โอ้ย นี่ ล้างตัว พอเปียกขึ้นมานิดหน่อยไหม เอาเข้าตา โอ้ยไม่ต้องล้างอาบนี้ก็ได้เป็นที่อาบน้ำของไอเด็กคนนั้นน่ะ ชื่อเดี๋ยวแนะนำเขาก่อนก็ได้น้องชื่อปูปู ปูปู นั่นแหละ อาบน้ำก่อนนะ ว่าแต่คนที่มาทิ้งอ่ะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เป็นแม่ แม่แท้ๆเหรอ ใช่ โหกล้าทิ้งได้ลงคอเดี๋ยวเถอะนะเจอหน้ามันไหลโดนฝีเท้าฉันแน่เฮ้ย ล้างตัวก่อนดูสิผมก็ยุ่งเหยิงต้องสางหาวอีกฉันสั่งไปแล้วเพราะฉันอายุ11 <laughs> สางหาวแล้วก็ล้างตัวจะได้สะอาดสะอาดแล้วก็ใช้ครีมทาหน้าครีมกันแดดเนาะ ที่ไหนได้ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าโอ้โหเนียนโคตรเลย หวีผมก่อนเด้อ โอเคเดี๋ยวไปเป่าผมข้างนอกมีชุดเด็กพอดีบังเอิญเกิน ซื้อมาตั้ง3 4 5 6ชุดเนี่ย เดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวต้องขอพ่อเลี้ยงเจ้านี่อีก ตั้งชื่อดีกว่าชื่ออะไรดี ชื่ออะไรดีนึกไม่ออกเลยอะถ้างั้นขอเรียกน้องไปเล่นๆก่อนทุกคนช่วยคิดชื่อน้องด้วยเดี๋ยวจะมีตอนที่2แล้วให้น้องชื่ออะไรดีทุกคน เลือกมาเลือกมาน้องเป็นผู้หญิงนะทุกคนให้น้องชื่ออะไรดีคะทุกคน พิมพ์คอมเมนต์มาเลยทุกคนโอเค ถ้างั้นฉันขอเรียกเธอสั้นๆก่อนเจ้าหนู เธอก็ได้อะเรียกง่ายๆ เรียก สรรพนามก่อน เดี๋ยวให้ทุกคนน่ะคอมเมนต์คิดชื่อมากันแล้วกันนะโอเคเสื้อนี้น่าจะเหมาะสุด ไปดีกว่าไปเป่าผม โอเค ไปเป่าผมก่อน มาเล่น ไปเล่นเป็นทุย ไปเล่นสลามก่อนนะโอเคก็ เดี๋ยวไปเป่าผมให้น้องก่อนเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำให้ตัวเองอีกอะไร เดี๋ยวไปอาบน้ำให้ตัวเองก่อน อะไรเนี่ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ทุกคนเราก็เลยเอาภาพมาปิดไว้ก่อนนะคะทุกคนภาพตัวการ์ตูนถ้าใครชอบก็กด1ใครคิดว่าก็ เฉยๆเนาะกด2โอเคนะ ไปเป่าผมตรงไหนดีร้านอาหารเอ๊ะไม่ใช่เป่าผมที่โต๊ะอาหารเนี่ยนะอาหารจะไม่อันนั้นเอาเหรอ โอ้ยน้องฉันนี่เป็นผู้ชายแท้ๆดัน ไปเล่นของผู้หญิง ไม่รู้เป็นไร ก็ยอมใจอ่อนเนาะมาเป่าผมกันเจ้าหนู เมื่อเป่าผมเสร็จเนี่ย หนูสวยไหมหนูสวยไหมสวยอยู่แล้วสิจ้าเจ้าหนูเอ๊ะเธอ จะเรียกเจ้าหนูดีกว่าถนัดดีแถมเขาก็อายุน้อยกว่าเราอีกจะเรียกเธอทำไม โอเค ถ้างั้นฉันจะพาไปทัวร์บ้านก็แล้วกันนะ มาเร็วมาเร็วโอเค โอ้ยมือฉันสูงไปไหมเนี่ย ไม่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 หนูไหวหนูไหว ดูทีวีเหรอเนี่ย ท่าทางน่าจะขี้เกียจเล่นแล้วมั้ง แหมเป่าผมแล้วผมฟูขึ้นเลยน่ารักจัง นี่ต่อไปเนี้ยของเล่นทางบ้านของเธอให้น้องเขาได้ไหม ได้ครับผมให้สวัสดี สวัสดี โอเคไปกัน นี่ อันนี้คือรังลับของเจ้า อะไรนะ อ๋อเจ้าโปโป้ ให้น้องเขาเข้าหน่อยไหมขนาดพี่ยังเคยเห็นรังลับแกเลย ก็ได้สิแล้วแต่ ไม่ให้พ่อกับแม่เข้านะ เออ นี่รังลับของโปโป้ มีคอมด้วยโปโป้เล่นคอมเป็นแล้ว หัดฝึกเล่นคอมนะ โอเค นี่ที่นอนเดี๋ยวนอนกับโปโป้แต่ว่าฉันคิดว่าเธอนะควรนอนข้างบนมากกว่า นี่พรมสวยไหม จ๊ะจ๊ะเนี่ยเวลาเล่นจริงๆอ่ะ นี่ไฟสวยไหม จ๊ะจ๊ะหนูอยากจับ จับไม่ได้ ต้องให้พ่อกับแม่มาคอยดูเธอ ลืมไปแม่เสียไปตั้งนานแล้วนี่น่ะจะพูดถึงแม่ทำไม อ่ะอันนี้คือตู้เซฟลับของโปโป้แล้วก็พี่ นี่ อันนี้คือกับข้าวของเล่นเนาะ พร้อมหรือยังจ๊ะ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว นี่เดี๋ยวเปิดเข้าไปอุ๊ยค้างเดี๋ยวเปิดเข้าไปก่อน จึ๊บ เอ๊ะเปิดหน้านี้โอเค นี่เป็นไง
วอลเลย์บอล
โอ้ ใช่ใช่ เอ้ย อันเนี้ยเธอเข้าได้แต่พี่เข้าไม่ได้หรอก <laughs> ไปขอเจ้าโปโป้เอานะนี่คือที่นอนพม่า ที่นอนเปลือกหอยของพี่เอง ที่นอนเปลือกหอยพี่เดิมทีเป็นของเจ้าโปโป้ <laughs> แต่พี่ไปแย่งเขานอน เป็ดแล้วจะนอนได้ไหมนอนได้นี่พอดีตัวพี่เลยที่ไปแย่งมาโปโป้ก็เลยรำคาญพี่ก็เลยไปนอนที่อื่น นั่นก็คือห้องลับมันเอง ชึบโอเคไปกันไปต่อนี่คือที่ซักผ้า
สด วอลเลย์บอล
อันนี้คืออะไรไม่รู้
สดวอลเลย์บอล
แต่กินได้จริงนะ แต่มันมีผักอ่ะพี่ไม่อยากกิน
สดวอลเลย์บอล
เห็นพ่อกับแม่กินอร่อยเลย น้อง บางครั้งเจ้าโปโป้ก็ไปแอบชิมนี่ที่ทำสลัมของเจ้าโปโป้
วิภาวี
วิอะไรเนี่ยโปโป้อะไร
วิภาวี
ป้า สูตรทำสลามไง
วิภาวี
อ๋อเหรอ
วิภาวี
มีอะไรทางนั้นไม่รู้อ่ะทางนั้นพาไปดูข้างนอกดีกว่า ต้องถามโปโป้ว่าโปโป้จะนอนไหน โปโป้พี่ยังเตียงเปลือกหอยแล้วหนูจะนอนไหนนอนในที่นอนลับผม เหรอ โอเค นี่สระว่ายน้ำอันเนี้ยมีไว้ให้สำหรับ เจ้าโปโป้คนเดียว เอ๊ะโปโป้เหรอลืมไปของโปโป้คืออันนู้นของฉันคืออันนี้ มีบอลด้วย แต่อันเนี้ยของโปโป้เดิมทีเป็นของฉันแต่ว่าฉันชอบสีชมพูอยู่นะจริงๆฉันชอบสีม่วงแหละแต่ว่าอันนั้นมันใหญ่กว่าแถมน้ำก็ไม่ลึกมากด้วย จริงๆอ่ะมันคือของโปโป้แหละเอ้ยสรุปของใครคะนะพี่ ของโปโป้อันนี้ของพี่มันน้ำมันลึกอ่ะ <laughs> เอ้ยมั่วเสื้อจริงๆเลยเราพี่เป็นคนขี้ลืมอยู่ซะด้วยแต่พี่ชอบโจรสลัดนะ นี่คือสระว่ายน้ำใหญ่ของพ่อแม่ อันนี้คือที่นั่งนั่นคือรถสำคัญนี่คือที่นั่งปิกนิกของพวกเราอันนี้คือห้องน้ำอีกที่หนึ่ง ห้องน้ำมีช้างที่ ใช่แล้วไปเล่นดีกว่าพาน้องไปเล่น หนูหิวอ่ะ อ๋อเหรอพาไปกินข้าวกันนี่โปโป้ไปกันโอเคก๊อฟ ระวังน้องคอไอ้นั้นด้วยนะ โอเคก๊อฟ ไปไปโอ๊ย <laughs> ไปกัน รีบตามมานะโอ้โหสองคนนี้วิ่งพร้อมกันเลย พาไปไหนดีอ่ะขึ้นรถจักรยานไหม แต่พี่ขับรถไปแล้วอะ ถ้างั้นเสกรถอีกคันมาก็แล้วกัน ได้เหรอคะ ได้สีพี่ชอบสีม่วงแบบจ๊ะๆเลย นี่ สีม่วง สีม่วงตึ้งดึงดึงดึงเออ ใครคุ้นกับสิ่งที่พี่พูดก็คอมเมนต์ด้วยนะ ไปกันไปกันไปกัน หนูชอบเสียงพี่มากเลย ดีจ้า กินที่ไหนดีป๊อบ เอ้ยรถฉันเกือบพังเละเทะแล้วไหมล่ะ <laughs> อย่าขำอย่าขำเดี๋ยวตบปากแตกเลย ไปกินที่ตึกคาเฟ่ไหม ไม่เอาว่าราเมงนั่นแหละหมูก็เยอะหมูสามชั้นด้วย หนูชอบกินนะหนูไม่เคยกินอะไรในชีวิตเลย หาไม่เคยกิน แล้วส่วนใหญ่น้องกินอะไรบ้างไหมอะทำไมถึงอยู่รอด ส่วนใหญ่กินแต่นมธรรมดาที่มันโคตรจืด เดี๋ยวกลับไปที่บ้านพาไปกินนมเปรี้ยวหน่อยดีกว่าจะได้อุ่นใจ ฉันเกลียดยากุซ่าเฮ้ย หวังว่าคนอื่นจะไม่แปลกใจที่ฉันขับรถเองได้ละมั้ง นี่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 ร้านนี้เลยฮะร้านเปิดใหม่เหรอ มันน่ากินจัง ใช่แล้วใช่แล้วไปกัน ลงมาสิเอออย่าปีนหลังคาดิพี่ติ๊กก็เลย น้องมีตังค์ไหม เออหนูไม่มีอ่ะ ไม่มีอยู่แล้วเดี๋ยวพี่เลี้ยง แล้วโป๊โป้ล่ะ ผมพกตังค์มาครับ20 บาท แบงค์เขียว เหรอ เลือกอะไรดีอะมีแต่อะไรน่ากินทั้งนั้นเลยเฮ้ยน้ำลายไหล ต้องเลือกอันราคาถูกๆไหมอะ เฮ้ยโป๊โป้ลองเลียนแบบพี่เหรอเขาผ่านมาอร่อยจะตาย ผมใส่โชยุก็อร่อยกว่าเดิม อร่อยมากหนูไม่เคยกินเลยอร่อยอย่างนี้เลย ดีแล้วดีแล้วทำไมพี่นั่งต่ำจังเลย แล้วเด็กคนนั้นก็กินไปน้ำตาไหลไป ไม่เคยกินในชีวิตเลยเขาอร่อยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเหรอเขาเรียกว่าราเมง ใช่เหรอพี่ทำไมมันอันนั้นมันเยอะจังอ๋อเป็นราเมงอีกแบบนึงอ่ะอร่อยใช่ไหมล่ะโอ้ยจ่ายตังค่ะโอเคครับ นี่ค่ะตัง ไปส่งตัวนี้กลับบ้าน เอามันนะเอาไปกินที่บ้านหน่อยไหม เอา ขอหากลับบ้านสักอันนึงค่ะ โอเคครับ อันนี้ครับหนู โอเคค่ะ ชึบชึบชึบ นี่ครับขอบคุณค่ะ กลับบ้านกัน เดี๋ยวกลับบ้านไปต้องพาน้องไปกินนมเปรี้ยวอร่อยๆหน่อย แล้วน้องจะไม่ฟันผุเหรอไม่ผุหรอกนะแค่กินรอบเดียวก็พอ กินวัน ละขวด เอ้ยไม่ใช่ ก็พอผ่านไปเดือนนึงก็กินได้ ชื้อไม่มีรถถ้างั้นไป ฉันเกลียดรถคันไหนมันก็ช้าเนาะ ฉันผ่าไฟแดงเลยดีไหม จนกว่าจะไปเจ๊คนนี้ก็เดินทั้งวันไม่รู้เป็นไร พี่อย่าบ่นเขาเลยครับเขาเดินอย่างนี้เกือบทั้งวัน เหรอหนูไม่เคยเห็นพี่เขาเลย แต่หนูเพิ่งมาอยู่บ้านเฉยๆอย่างนี้ครั้งแรก หนูดีใจมากเลยที่ได้อยู่กับพี่ ดีแล้วเนี่ยที่บ้านพี่มีตุ๊กตาเยอะเลยเดี๋ยวไปเล่นมีเบบี้ทรีด้วย อย่าดีจังเลย เดี๋ยวพี่กลับบ้านไปเล่นเกม Daddy World อีกกว่า <laughs> ไอ้เบอร์คืออะไร โอ้ยเพิ่งสอนเล่นไปอ๋ออันนั้นใช่ไหมใช่แล้ว Daddy World คืออะไรเหรอเดี๋ยวไปสอนน้องเล่นนะ โอเค กลับบ้านไปเล่นให้มันดีกว่าอุ้ยพรุ่งนี้เพิ่งกดล็อกเจ้าวีมาหนูวีเป็นตัวแรของฉันเลยฉันอยากได้มันนานตอนนี้กดล็อกได้แล้วแต่ต้องนอนก่อนไง วันนี้เป็นวันที่ฉันรอคอยรถจงหายไป หายไปแล้วไปกันแกมานี่ ไปเร็วโอเค ใส่ชุดวันนี้ใส่ชุดไดโนเสาร์เหรอแก๊กก๊อฟเดี๋ยวผมร้องเพลงดูไดโนเสาร์เจอ ใช่เหรอพี่ไม่เคยได้ยิน ก็พี่อ่ะเล่น Daddy World ก็จริงแต่ไม่เคยดูการ์ตูน Daddy World อ๋อ เคยได้ยินอยู่แหละ แต่แค่ว่าไม่ค่อยชอบร้องเท่าไหร่ มันดังมากเลยนะพี่ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่แบ่งโทรศัพท์ให้น้องครึ่งหนึ่งก็แล้วกันนะ โอเคค่ะของพี่เป็น iPhone 16 ของน้องคนของปุ๊บปุ๊บเป็น iPhone 15 ของน้องก็เป็น iPhone 11 แล้วก็เล่นยังไงอะโทรศัพท์ไม่เคยเล่นเลย สอนน้องด้วย โอเคครับ นี่มันต้องกดอันนี้เวลาจะเข้า YouTube รู้จัก YouTube ไหมไม่รู้จัก เนี่ยแล้วก็ YouTube ก็คืออันนี้เวลาดูการ์ตูนก็กดเข้าไปเลยแล้วเธอก็เลือกการ์ตูนที่เธออยากดูก็กดถ้าเกิดเธอชอบคลิปนี้มากๆก็กดไลค์กดแชร์กด sub อย่างเช่นคลิปพี่ BB เฮ้ย Daddy World นั่นไงกดไลค์ได้แล้วดีใจ หูฉันได้วีกับเชอรี่หูเรียกคู่กันเลยดีใจจังแต่ฉันเล่นสตรอเบอรี่ก่อนดีกว่า ว้ายมันมาแล้วฉันต้องหนีฉันต้องรีบไปปั่นน้ำมันโอ๊ย อะไร หนูอะพูดไม่ทันเลยพี่พูดโคตรดังโอ้ขอโทษจ้าน้องเล่นเป็นยังหนูเล่นไปแล้วค่ะกดอันนี้อันนี้ใช่ไหมแล้วก็หนูโหลดเกม Roblox แล้วด้วย อันนี้เหรออุ้ยโหลดถูกด้วยอ่ะเก่งจังได้แล้วแล้ว Daddy World คืออันไหนอ่ะพอกดเข้าไปในเกมแล้วก็จะมีด่านให้เลือก อันนี้เหรอที่มันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะมันมีตัวดอกไม้กับ ตัวผีอยู่ข้างๆใช่ไหม ใช่แล้วกดเข้าไปเลยแล้วก็เล่นให้มันเลย โอ้ยเพิ่งกลับมาจากการทำงาน เหนื่อยจังแต่วันเนี้ยไม่ต้องเอากระเป๋ามาให้ลุงลังก็ดีแล้วนะแต่ต้องใช้มือทำแล้วก็ต้องเอาเอกสารไปให้บอสแล้วก็กลับบ้านมือเปล่าๆพรุ่งนี้ก็จะได้เงินเดือนแล้ว
จริงป่ะ
โอ้ยไปหาลูกดีกว่า
โอเค
โอ้ยจะถึงบ้านแล้วเอ้ยเกือบชน
ระวังดีๆนะครับดีๆนะ
โอ้ขอบคุณครับบอส
เราถึงบ้านแล้วเราถึงบ้านแล้วดีใจจังเลย
ไปหาลูกดีกว่าแล้วขี้โคลนอะไรมันอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เอ๊ะ มีใครอยู่บ้างนะ
สวัสดีลูกเอาเด็กที่ไหนมาเล่นเนี่ยลูกอ๋อหนูเห็นน้องคนเนี้ย มันอยู่หน้าบ้านเปื้อนขี้โคลนผมก็ยุ่งไม่เคยได้สระเลยแล้วก็มีหาวเต็มหัว
เหรอ เห็น นี่ โอเค
น้องบอกว่าโดนแม่ทิ้ง
อืม
โอ้น่าสงสารจังแล้วตั้งชื่อยังเนี่ยยังอ่ะรอให้คนดูคอมเมนต์มาดีกว่า
โอเค
ช่วยคอมเมนต์มาด้วยว่าให้น้องชื่ออะไร
อืม
โอเคให้น้องกินข้าวยังเนี่ยอ๋อให้น้องกินแล้ว โอเคถ้างั้นพ่อไปทำงานก่อนนะ โอ๊ย เข้าบ้านก่อน เข้าไปทำงาน วันนี้จะได้เอ้ยวันนี้จะได้เงินเดือน ได้เงินเดือนสุดอร่อย เงินกินไม่ได้ อย่าไปหากินนะครับทุกคน ชืบกระโดดข้ามเลยโอ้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 ยโต๊ะนี่ก็แสนจะยากเย็นแต่ไม่เป็นไร อันนี้คอมลูกเหรอ เฮ้ยคอมลูกคอมพวกคอมพ่ออยู่ข้างล่างโอ้โหไปผิดที่ เอ้ยคอมพ่ออยู่ตรงนี้นี่คอมพ่อ คอมลูกมันอยู่ติดเตียงโหเล่นแล้วโดนทวินเซ่กัดเลยอะ ไปหาอะไรกินดีไหมอุ้ยพาน้องไปเล่นดิน้องเขาไม่ได้เล่นตรงโซนนั้นเลยเก็บโทรศัพท์เร็วโอเคค่ะโอเคครับ พาน้องไปเล่นหน่อยนะพี่ขอไปเล่นคอมหน่อย ไม่ได้เล่นคอมเราจะดูทีวี นี่คือทีวีโปรดเราปกติพ่อแม่จะมาแย่งดูตรงนี้แต่ตอนนี้ แม่เราไปทำงานประชุมครั้งยิ่งใหญ่ของโลก เราก็แย่งได้ถ้าแม่ไม่อยู่ พ่อไม่แย่งหรอกแต่ถ้าแม่อยู่พ่อแย่งแน่นอนว้าว โตไปเล่นกันโอเค นะแต่นายชื่ออะไรอ่ะชื่อโปโป้ไงไปกัน อุ้ยลืมไปไม่ได้ขอพี่เลยว่ะให้เข้าอันนี้ทำไงดีอ่ะ เฮ้ยไม่จริงเหรอว่าเขาไม่ได้ ไม่จริงเหรอ เขาเล่นอันอื่นดีกว่า เนี่ยที่นอนของเราในตอนนี้ อยู่ไหนนะ นี่ไง พวกเราต่อไปนี้จะนอนตรงติดพวกเราต่อไปนี้จะนอนนี่กันโอเคไหม โอเคแล้วเตียงใหญ่ไม่นอนเหรอเตียงใหญ่นอนแหละ นอนกับพี่กว่าเดี๋ยวคืนนี้นอนกับพี่นะโอเคไหม โอเค เล่นน้ำกันไหม เรายังจะกลัวน้ำอ่ะไม่ต้องกลัวหรอกไปเล่นอย่างอื่นก็ได้ไม่ต้องกลัว โอเค ไปเล่นกัน โอ้ยค้าง โทรศัพท์จะค้าง ตั้งงั้นก็เล่นทำสลามดีกว่านี่เธอชอบสีอะไร เราไม่ค่อยรู้จักสีอ่ะสีคืออะไรเหรออ๋อรู้แล้วเมื่อกี้เพิ่งลืมไปสักพักเราชอบสีชมพูน่ะนี่ไง เราก็ชอบชมพูเหมือนกันเลยแต่มันหน่อยแต่ ผสมสีนี้ ผสมสีม่วงกับสีขาวเรามีสีขาวอุ้ยลืมไปเรามีสีเหลืองเอ้ยไม่ใช่นี่อันนี้มันน้ำยาทำสลาม กินไม่ได้ด้วยซ้ำไป เอาสีมาผสมอุ้ย ยังไม่ได้แกะกล่องทองอันนี้เลยแกะก่อน นี่ไงได้สีเขียวสีม่วงผสมสีเขียวได้เป็นสีอะไรเอ่ยสีอะไรอ่ะน่าเกลียด ฮะ หนูชอบพี่จังเล่นแล้วเธอสนุก ได้แล้ว โอ้ยเดี๋ยวพอเป็นอาบน้ำนะ โอ้ย อาบน้ำก่อน อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำไป อาบน้ำข้างใน เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำก่อน เสื้อผ้าอาบน้ำ
เราก็รักประเทศเรา
โอเคอาบน้ำดีกว่า โอ้ยน้ำเย็นจัด ถ้างั้นอาบในนี้ก็ได้ ชึบ ปิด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 โอเคนั่งแช่เลย โอ้ยรู้สึกคันตัวแปลกๆไปอาบน้ำดีกว่า เมื่อกี้แค่ล้างแขนล้างขาเพราะมันเลอะ ส่วนน้องไม่ต้องอาบหรอก เจ้านี่ก็ไม่ต้องอาบด้วยมั้งเพราะว่าเขาอาบก่อนหน้าแล้วอ่ะ แล้วก็มาเรียนตอนเย็นพอดีด้วยเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน จึกจึกจึกพ่ออยู่ในห้องน้ำลูกอ้อโอเคพ่อ โอ้ยไปอาบข้างนอกก่อนเนี่ยโอ้ยฉันไม่อยากอาบข้างนอกแต่ข้างนอกมันก็น่าอาบนะลมเย็นๆดีอ่ะฉันเป็นคนขี้ร้อน ฉันเราตกนรกแน่ๆเลยอ่ะเราเคยทำผิดเปลี่ยนชุดดีกว่า ตัดมาตอนอาบน้ำก่อน นี่เปลี่ยนชุดแล้วชุดเราเป็นชุดกางเกงสั้นมีถุงเท้า ไปดีกว่า จะเย็นแล้ว ดูหน้าต่างก่อนดีกว่าว่าเย็นหรือยัง เย็นแล้วไปนอนกันโอเคกอบ อันนี้ ไปไปไป โอเคกอบ ไปเร็วไปนอน ไม่นอนล่างหรอ นอนบนนี่นอนบนสิ นอนข้างล่างยุงมันเยอะ เพราะว่ายุงมันลอดมาจากใต้ประตู พ่ออาบน้ำโคตรนานเลยอ่ะ ลืมไปอันนี้ไม่ใช่ข้าวของเล่นอันนี้กินได้จริงกลิ่นหอมนะแต่มีผัก ทะลุไปเลย นี่นอนเตียงใหญ่ไหมหรือเตียงเล็กกับพี่ เนี่ยแม่ซื้อเตียงเปลือกหอยให้ ผมดูทีวีนะครับ ไม่สิผมเล่นแล้วก็ดูทีวีไปด้วย นอนเตียงใหญ่หนูอยากสบาย โอเค นอนเลยนอนนี่ก็ได้อะนอนเตียงกับพี่โอเค นี่ เดี๋ยวไปเล่นดีกว่า นี่บอลตัวโปรดของผมเลยถึงจะไม่ใช่สีชมพูแต่ผมชอบนี่พี่ติดซอกด้วยเอ้ยเจ้านี่หลงติดซอกแล้ว ต้องเล่นอันไหนที่ไม่ติดซอกเนี่ยโอ้ยเราเป็นไดโนเสาร์ นี่ดีกว่า ไม่เต้นท่ายากเลยท่าเต้นเนี้ยผมเต้นเองผมทำท่าเต้นนี้เองนี่ทุกคนดูตอนแรกนะเดี๋ยวถ้าตอนแรกเดี๋ยวผมพูดเหนียว เอ้ยไม่ใช่สิ เหนียวนี่นี่นี่เออ ไอ้ นี่โอ้ยพี่เปิดอะไรเนี่ยดังโคตรเลย อ๋อเปิดการ์ตูนคริสต์มาสเหรอ โอ้ยนี่นี่เต้น ตุ่มตู้วิเย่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  โอ้ยนั่งจนเพลินเลยลืมไปว่าต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าโอ้ย ไปก่อน โอเคนี่โอ้ยอาบน้ำเสร็จแล้วโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยอย่ากวนสิ อู้สวนสนุก อันนี้เป็นวันสวนสนุกแห่งยิ่งใหญ่นี่นะ โหน่าไปจังเลยแต่มันเย็นมากแล้วอ่ะและเป็นเวลานอนของพ่อด้วย ไม่ใช่เวลานอนลูกนี่ โอ้เต้นอะไรเนี่ยลูกเต้นสวยจังเลยไม่ใช่ดิเต้นหล่อจังเลย ทีวีพ่อขอดูข่าวหน่อยเด้อโอ้ยได้ค่ะพ่อ ดูข่าวก่อน ดูท่านี้เลย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราตอนนี้เลยกดเลยกดเลยกดตอนนี้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะแล้วก็ช่วยนึกชื่อให้น้องด้วยแล้วใครอยากให้เราทำอะไรไปบ้านใคร หรือว่าให้เราสอนอะไรก็คอมเมนต์มาด้วยนะนึกชื่อให้น้องด้วยนะจ๊ะน้องไม่มีชื่อเดี๋ยวไว้ต่อตอนที่2ถ้าอยากดูตอนที่2ก็กด2มาเลยจ้า บ๊ายบาย ให้ไปนอนดีกว่าจุ๊บ นี่